วันวานสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานถกกันเครียดเรื่องโครงสร้างอัตราค่าไฟใหม่ปี 68 ที่จะจัดเก็บเดือนมกราคมถึงเมษายน 2568 จะคงอัตราเดิมคือ 4.18 บาทต่อหน่วย หรือขยับขึ้นไปอีกนิด 5.26 บาทต่อหน่วยเพื่อใช้หนี้ที่ค้างนับแสนล้านให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต หรือจัดเก็บกันเต็มแม็ก 5.49 บาทต่อหน่วยเพื่อล้างหนี้ที่ค้างแสนล้านให้พอไปเลย ล่าสุดวันนี้นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายก และรัฐมนตรีพลังงานประกาศข่าวดีเป็นของขวัญปีใหม่ จะลดค่าไฟงวดแรกปี 68 เหลือ 4.15 บาทต่อหน่วย หลังจากได้รับรายงานผลสรุปของคณะทำงานมาแล้ว อ้าวไม่ใช้หนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่ค้างนับแสนล้านกันแล้วหรือ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรอัตราค่าไฟฟ้าที่ถูกลงอย่างเหลือเชื่อก็จะเป็นข่าวดีที่สุดใน3โลกสำหรับประชาชนคนไทยและภาคธุรกิจในเวลานี้